เรื่องการท่องเที่ยวกันบ้างครับน้องงอม
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนริมบึงขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แต่ว่าเขาเปิดการท่องเที่ยววิถีใหม่นะเก๋ไก๋ท่องเที่ยววิสาหกิจชุมชนริมบึงขุนทะเลเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับพายเรือคายักครับและก็ SUP board ครับไอ้
ค่ะ อืม
SUP board นี่เป็นแผ่นบางๆใช่ไหม
ค่ะ
พายสัมผัสธรรมชาติครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับกลุ่มท่องเที่ยววิสาหกิจชุมชนริมบึงขุนทะเลร่วมกับชมรมรัก SUP ครับจัดขึ้นนะครับเพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมกิจกรรมพายเรือคายักและก็พาย SUP board ซึ่งจะนั่งเรือนำเที่ยวรอบบึงขุนทะเลก็ได้ครับน้องยิงออม
อืม ค่ะ
ซึ่งปกติบึงขุนทะเลจะเป็นที่สาธารณะของประชาชนมาออกกำลังกายมาวิ่งมาอะไรกันนะปั่นจักรยานได้ก็ได้หรือทำกิจกรรมยามเย็นก็ได้แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปิดมุมมองใหม่ไปเล่นในน้ำมั่งนะครับ
อืม โอ้นั่นแหละนะ
ได้สัมผัสช่องริมฝั่งแม่น้ำนะครับชมนก
อันนี้นี่แหละนะ
น้ำนานาชนิด
อืม
นี่อะไรนะเขาเรียก
ซับบอร์ดซับบอร์ด
SUP board SUP board นะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวพักผ่อนไปคู่รักเพื่อนครอบครัวโดยนักท่องเที่ยวสามารถพายเรือคายักชมธรรมชาตินะพาย SUP board แล้วก็รอบบึ้งได้ใช้เวลาเราชั่วโมงเดียวนี้นะครับนี่ไปเลยบายนะ
อืม ค่ะ
ทะเลนะคะเป็นชุมชนวิสาหกิจที่ก่อตัวด้วยชุมชนจริงๆนะคะแล้วก็มีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ พายเรือนะคะแล้วก็กำลังฮิตมาใหม่ๆนะคะเรียกว่า SUP board นะคะที่ได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมของชุมชนที่นี่สามารถที่จะมา เที่ยวชมธรรมชาติได้เรียกว่าบึงขุนทะเล นะคะ
เส้นทางตรงบึงขุนทะเลเนี่ยออกไปได้3ทิศทาง คือสามารถถ้าเกิดเป็นมืออาชีพเนี่ยสามารถพายไปยังวังใต้ออก เกาะลำพูได้เลย 13 กิโล ถ้าเกิดว่าระดับเริ่มต้นก็พายรอบบึงตรงนี้แค่ 2-3 โลก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบปลอดภัยแล้วก็ระดับกลางก็สามารถพายย้อนขึ้นด้านบนได้ประมาณ 5-6 โล ซึ่งเส้นทางที่พายย้อนขึ้นด้านบนเนี่ยสวยมาก สามารถพายไปดูลิงได้ด้วย มีความน่าสนใจตลอดเส้นทางค่ะ
นะคะนี่ก็เป็นเสียงของนักท่องเที่ยวที่ได้ไปเที่ยวชมนะบรรยากาศตอนเย็นๆวิวลักลานที่เขาเรียกว่าเอาไว้ค่ะโดยถ้าเกิดว่าใครสนใจค่ะก็สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมได้จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยตั้งแต่4
ครับ อืม
โมงเย็นเป็นต้นไปแต่ถ้าว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะเขาก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ตลอดทั้งวันเลยสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์
อืม
0657278045 นะคะเป็นเบอร์ของวิสาหกิจชุมชนบึงขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ
ไปเที่ยวกันได้นะครับบึงขุนทะเลมีที่เที่ยวหลากหลายที่เที่ยวกันงอมไปออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ